สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมษาพาม่วนจ้าพี่น้อง มื้อนี้เมพามากินข้าวปุ้น พี่น้องเคยกินบ่จ้า ข้าวปุ้นกับป่นปลาแหมพี่น้อง บ่แม่นน้ำยาเด้ มาค่ะ มากินนำเมจ้า นี่ค่ะ เมก็สิเฮ็ดคือป่นปลาน่ะพี่น้อง เฮ็ดคือป่นปลาแหมค่ะ แล้วก็ราดลงไปเลย เฮ็ดปุ๊บเป็น กะกินข้าวปุ้นกับป่นปลานั่นล่ะพี่น้องเออ เว้าง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเคยกินบ่จ้า ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ เอาวางไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เห็นบ่ค่ะ ป่นปลานะคะ สีมันอาจจะซีดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์มันจะซีดเด้อพี่น้อง เพราะว่าหนูเอาบักพริก บักพริกอิหยังกับบักพริกกะเหรี่ยงหั้นนะ ขั่วบักพริกกะเหรี่ยง แต่ว่าเผ็ดค่ะ นี่ผักลวกก็หลายอย่างแฮงค่ะ ผักเหมียง ถั่วพู แล้วก็อิหยังล่ะ ผักเหมียง ถั่วพู ผักกูด ยอดบักอึ <laughs> หรือว่ายอดตำลึงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ ยอดฟักทอง โอ้ยเนาะ มาอยู่นี่ก็สับสน ก็มีสลัดคอส แล้วก็สลัดนะคะ แล้วก็ผักอีตู่นะคะ แล้วก็มะเขือ แล้วก็ใบบัวบกค่ะพี่น้อง อุ้ย ผักหลายแฮงค่ะทุกคน กินเมนูนี้มันต้องผักหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆนำกันจ้า อุ้ย น้ำลายแตก ผู้ใดเคยกินบ่จ้าแบบนี้ เอามือเลยเด้อค่ะ ส่วนเลยค่ะ เอามือโยนๆ ปลา เนื้อปลาเด้พี่น้อง เป็นก้อน มันก็ฟีลอัน อิหยัง มันก็ฟีลอันน้ำยาขนมเส้นนั่นล่ะพี่น้อง แต่เขาบ่ได้ใส่อันเครื่องอันพวกกระชายอิหยังซื่อๆ ป่นปลาแล้วก็เอามาอันกินกับข้าวปุ้นนี่แหมพี่น้อง หนูว่ามันแซ่บไหมค่ะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ หนูคนก่อน น้ำลายแตก <laughs> พี่น้องน้ำลายแตกนำหนูอยู่บ่จ้า เผ็ดเด้อค่ะพริกอันนี้ อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ มามามา แซ่บๆ ขออนุญาตเลียมือ เลิศแฮงค่ะ ผักเมียงค่ะทุกคน ภาคใต้อันนี้กินผักเมียงแซ่บ กินแต่ผักเมียงล่ะค่ะ สีมันสิซีดเด้อค่ะ พริกมันบ่แดง สีซีดแต่รสชาติบ่ซีดเด้อพี่น้อง รสชาติซีดค่ะทุกคน แซ่บ ผักตู หอมแฮง แซ่บ ผักกูด นุ่มเลย ยอดฟักทองค่ะ ยอดบักอึ น้ำกระถิน เมนูนี้ต้องกินผักหลายๆ ก็คือกินข้าวกับป่นน่ะพี่น้อง คือกินข้าวกับป่นล่ะค่ะ เผ็ด บ่ค่อยงามอะ ผักเหมียงหน่อยงามๆ เอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บเลยพี่น้อง ผักหลายแฮงพี่น้องกินบ่เบิดเด้อจ้ะ จะลวกไว้เพื่อเพิ่นกินกับข้าวกับผักนำน่ะ กินข้าวกับป่นปลากับลวกผัก หนูหอมมากินกับขนมจีนก่อนพี่น้อง <laughs> มันก็เลยหลาย ไข่ปลา มันแซ่บอีหลีพี่น้อง ป่นปลาเขาเราเอาขนมเส้นมากินเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งค่ะ แซ่บ แต่ว่าอย่าเฮ็ดแข็งหลาย เฮ็ดเป็นน้ำนะ ถ้าสิกินกับขนมเส้นเนาะ แซ่บคักพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้เมย์ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า เมย์ฝากขอบคุณนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้เมย์เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย